สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่ค่ะ เด็กน้อยนอนกลางวันนะคะวันนี้ น้องวาเลนไทน์นอนกลางวันนะคะ หลังจากฝนตกแรงมากๆเลยนะคะ ฝนตกดูค่ะ เต็มกะละมังเลยนะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ น้ำเต็มกะละมังเลย บรรยากาศดีมากค่ะ เด็กน้อย ดูค่ะ คุณแม่ก็ยืนเฝ้าลูกชาย ลูกชายก็หลับ ฝนตกแรงมากๆเลยนะคะ แม่ดาวรุ่งก็ยืนโยก เฝ้าลูกชายเอาขาไปปลุกลูกแล้ว แม่ดาวรุ่ง แม่ดาวรุ่งเอาขาไปปลุกลูกแล้ว โอ้โห ตื่นเลย หนูกำลังนอนสบายสบาย แม่ปลุกหนูตื่นเลย ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ดู น้ำไหลเข้า เพิ่งหยุดตกนะคะพอหยุดตกแดดออก วาวาบอกว่า โอ้ย หนูเพิ่งนอนสบายสบายเลย แม่มาปลุกหนูทำไม แม่มาปลุกหนูทำไมเนี่ย หนูเพิ่งนอนสบายเลย ดูตื่นขึ้นมาโยกต่อ อะโยกโยกโยกสายโยก สายโยกสายโยกดูท่านอนดู ดูค่ะ ดูท่านอน ทรายเต็มหน้าเลย ทรายเต็มหน้าเลย ฝนเพิ่งหยุดตกนะ ดูสภาพ น้ำไหล ทราย โอ้ น้ำขัง เต็มเลย คุณแม่อร่อยไหม โอ้โหคุณแม่ดาวรุ่งได้กินอ้อยอร่อย ได้กินอ้อยกรอบๆอร่อยเลยเนาะคุณแม่เนาะ ฝนตกแรงมากๆเลยค่ะ คุณแม่บอกว่าอร่อยจ้า โอ้กินน่าอร่อยจังเลยคุณแม่ ดูฝนสาดเข้ามา ฝนตกแรงจริงๆ ฝนตกเสร็จแดดออกครับ แดดออกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วแดดก็ออก สับปะรดสดๆนะ สงสัยพ่อพลไปตัดหญ้าแม่ดาวกลับมาจาก งานศพไม่เจอพ่อพลเลยนะ น่าจะไปตัดหญ้า เห็นแต่สองแม่ลูกอยู่บ้านนะคะ ก็เลยมาเอา อ้อยให้สองแม่ลูกกินนะ เพราะว่าวันนี้หญ้าไม่มี ให้สองแม่ลูกกินเลยค่ะ เมื่อเช้าไปตัดไม่ได้เพราะว่าฝนตก โชคดีฝนเพิ่งหยุดนะ ตกแบบโอ้โหแรงมากๆเลย ถูกใจช้างท้องมาก ถูกใจมากเลยเนาะคุณแม่ ถูกใจแม่ดาวรุ่งช้างท้องมาก ยืนกินนิ่งๆไม่เป็นหรอครับ โอ้โหโยกด้วย นิ่งไม่เป็นครับ ผมต้องโยกด้วยกินด้วย ได้ไหม ได้ไหมวาวา โชคดีนะที่นอนหนูไม่เปียกนี่ เพราะว่าฝนตกแรงมากจริงๆ ก็จะเปียกเฉพาะตรงข้างหน้านู่น โอ้โหดูท่ายืนกินของ คุณแม่ช้างท้องของเราสิคะโอ้โห พักเท้า พักเท้าแล้วคุณแม่ พักเท้ากินอย่างอร่อยเลยนะ อร่อยไหม โอ้โหกรอบ เออ ชอบมากอ้อยกรอบๆนี่ชอบมาก น้องวาแบบน้องวาบอกว่า เราหันหลังกินกันเลยเนาะแม่เนาะ หันหลังให้กันเลยหันตูดให้กันเลยเนาะ คุณแม่บอกว่ากินเลยลูกแม่ก็กินอย่างหวานอร่อยเลย อร่อยจังเลยจ้าแม่ดาวรุ่งบอกว่าอร่อยจังเลย ดูค่ะอ้อย ลำใหญ่มาก แกะออกฉลาดมากเลยเนาะ แม่บอกว่าอร่อยค่ะคุณแม่ดาวรุ่งอร่อยจ้าหวานเจี๊ยบด้วย อ้อยคั้นน้ำอ้อยสดๆ อยู่ เออกรอบ กรอบอร่อยเลยใช่ไหมคุณแม่ กรอบอร่อย หวานเจี๊ยบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามคุณแม่ดาวรุ่งช้างทองด้วยนะคะ กดติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้น้ำท่วมออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะคะ ก็พาเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะพาสองแม่ลูกเดินออกกำลังกายจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะ